โอ้ย จั่งแม่นภาษาเนาะ โอ้ สับข่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นมาสร้างพี่น้องเอ้ย สับข่ามึงเนี่ย โอ้ ตาย สับข่ากินกับต้มไก่ ไก่ลักเมื่อคืนน่ะพี่น้อง ไก่ลักเมื่อคืนนี่แหละครับผม เงินดิจิตอลไหม มันไปไสฮอดไสพี่น้อง เฮาสิได้นำเพิ่นบ่เงินดิจิตอลนะครับผม มันไปฮอดไสแล้ว ลงทะเบียนก็ยากแล้วไหม ส่ายหน้าส่ายหลังอยู่จั่งซี้ ลงทะเบียนผ่านพี่น้อง มันเป็นจั่งใด มันฮอดไสแล้ว สิได้นำเขาเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี่พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นจะเฮ็ดได้ สแกน โอ้ย จะสิได้เงิน จะสิผ่านไหม ลงทะเบียนไหม มันนี่คือค่าซูรูอยู่บ่นี่ สิได้นำเขาบ่เงิน โอ้ เป็นจั่งใดมันจั่งใดเด้ ผู้ใดตามข่าวบอกนำจั่งใดนี่ ฮอดไสมาไสบอกกูแน่พี่น้อง ผมก็อยู่แต่ไฮ่แต่นา อยู่ป่านำสวนนะพี่น้อง โอ้ จั่งหยังนำเขาดอก บ่เรื่องเงิน 10,000 บาทแล้ว ร่างกายอ่อนล้าพี่น้องเอ้ย มีเหี่ยมีแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ บอกแล้วไปหาต้มไก่ใส่ข่าอ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ สิแล้ว บอกเลยเงิน 10,000 บาทมีแฮงพี่น้องเอ้ย